Póntelo en la cara, guay.
เตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมยิงปลาภาค4ของค่ายwamaอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราก็มาพบกับสาวสวยของเรานั่นเองวันนี้ก็คือเจอกับด่านนางเงือกนะจ๊ะพี่ๆด่านแรกของเราในวันนี้เนาะเราก็พกทุนมาที่6ใบเทานะจ๊ะวันนี้ทุนเยอะเลย ทุนหนาอีก1วันนะ มาดูซิวันนี้เราจะได้กำไรหรือขาดทุนกลับไป ตอนนี้ก็มีเพื่อนร่วมห้องทั้งหมด4ท่านเหมือนเดิม เริ่มต้นไปที่เบ็ด20เช่นเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป้าหมายของเราวันนี้คือบอสใหญ่เลยมาดูซิว่าจะเหนียวไหม โอ้โหมาละของเราแน่ๆสวยดอกแรกเปิดมาที่เท่าไหร่200ดอก2แจ็คพอตแตก มาดี มาดีเปิดหัวมาดี วันนี้เกมจะแจกหรือเปล่าเมื่อวานเกมแจกนะแต่ก็แจกไม่เยอะหรอก 300-400ได้อยู่ก็ยังถือว่าดีดีกว่าขาดทุนเนาะพี่ๆแต่ไม่รู้วันนี้จะยังไงกำไรจะได้เท่าไหร่หรือจะขาดทุน โอ้โห300แล้วนะเท่าไหร่เอ่ยไปอีกโอ้โหสวย400แน่ๆเอาให้ถึง400นั่นแหละ ปากมหาเฮงหรือเปล่าวันนี้เรา ไปโอ้โห500นะทุกคน584บาทนะจ๊ะไม่ธรรมดาโอ้โห เกือบ600อ่ะเอาสิ กำไร300แล้วเราตอนนี้ แต่จะรักษากำไรอันนี้ไว้ได้หรือเปล่าโอ้ดูทรงน่าจะไม่ได้ น้องปู ฟาดกำไรเราไปตั้ง100เลยอ่ะเมื่อกี้ทุกคน เราก็จะเล็งไปน้องปูกับน้องเงือกสลับสับเปลี่ยนกันไปนะจ๊ะพี่เราอาจจะไม่ล็อกเป้าเอาไหนตายตัวเนาะเพราะบางทีการล็อกเป้าแล้วเล็งนานๆมันไม่แตกสักทีแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะ น้องปูฟาดมา234บาทโอ้โหก็ถือว่าโอเค400แล้วจ้ะตอนนี้ ไป ยาวๆไปยาวไปยาวไป พี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปน้องแล้วสนใจนะอยากจะลองเข้ามาร่วมสนุกดูนะน้องจะทิ้งพิกัดช่องทางการเข้าเล่นไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะจ๊ะก็ลองเข้ามา ดูได้จ้ะพี่ๆไม่ชอบในภาค4ก็ยังมีด่านอื่นให้เลือกเล่นอีกมากมาย แต่ด่านอื่นก็อาจจะมีอีเวนต์มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะพี่ๆก็ลองเข้ามาดู ทักมาสอบถามพี่ๆแอดมินก่อนได้นะจ๊ะ โอ้โหจังหวะชุลมุนแล้วได้น้องปูตัวนี้มาทุกคนเรามันไม่เห็นตัวปลาเลยอะ แต่ก็ยังลอยอยู่นะ ยังฟาดมา164อยู่นะ เงียบไปแบบนี้ เราคิดว่าน่าจะเปลี่ยนด่านในไวๆนี้คิดว่านะหรือเปล่าโอ้โหยังไม่เปลี่ยน โอ้โหกำไรเรามา500แล้วนะทุกคน แต่เกมมันยังไม่จบอย่าเพิ่งดีใจ วันนี้พี่เขาก็แจกอยู่นะเห็นอย่างงี้พี่เขาแจกอยู่ แต่ด่านต่อไปอ่ะไม่รู้ว่าจะเจอกับตัวอะไรนะแล้วไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่า จังหวะนี้หยุดยิงก่อนนะจ๊ะเพราะว่า หาเป้าหมายไม่เจอเลยว่าจะเล็งอะไร อ้าวเปลี่ยนด่านซะงั้นดีนะเรายังไม่ได้เล็ง เปลี่ยนด่านมาเจอกับพี่จระเข้นะจ๊ะมาดูซิวันนี้ พี่จระเข้เขาจะแจกไหมตอนนี้กำไรเราอยู่ที่400นะทุกคน ยังไงก็อย่าเอากำไรมาทิ้งไว้ในด่านนี้แล้วกันนะทุกคน มาดูซิว่าพี่เขาจะแจกหรือเปล่า แต่ละด่านก็จะมีความยากง่ายไม่เหมือนกันนะพี่ๆก็อยากให้เล่นแบบมีสติ เอาละใส่เลย โอ้โห โอ้โหใจคอไม่ดีเลยซันนี้ของใครโอ้โหไม่ใช่ของเรานะ โอ้โหพี่ข้างบนมาเบส50เฮ้ย เกินไปแล้วทุกคนกำไรเรา500ตอนนี้200แล้วนะกำไรเอาจริงๆ เราควรจะพอตั้งแต่แรกเนาะทุกคนว่าไหมเราน่าจะไปถอนเนาะ โอ้โหไม่น่าไปต่อเลยว่ะ เอาล่ะกูจะเข้าทุนละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นิ่งเลย กูว่ากูมาขาดทุนในด่านนี้แหละ มาหน่อยเถอะพี่สักทีให้ดีใจ โอ้โหไม่มาจริงๆลองเปลี่ยนเป้าดูไหมเรา ลองเรียกน้องปูเจ๊น้องปูจะมาหรือเปล่านี่ไงมาแล้วโอ้โห รู้งี้เล็งปูตั้งแต่แรกก็ดีไปเนาะทุกคน โอ้โหเพราะว่า มันเท่าไหร่เอ่ย266 บาท เอาละ อย่างน้อยตอนนี้ก็เท่าทุนนะจ๊ะพี่ๆ โอ้วันนี้หรือว่าเราจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย น่าจะกำไรหลักร้อยหรือเปล่าวันนี้ถึงหรือเปล่าโอ้เดินทางมาขนาดนี้เล่นไปเล่นมายังเท่าทุนอยู่นะ โอ้เหลือจะเชื่อ เท่าทุนยังดีกว่าขาดทุนเนาะพี่ๆว่าไหม เอาละเอาละได้ดอกเดียวดอกสุดท้ายหรือเปล่าหรือจะยังไงมาอีกสักหนึ่งแมตช์ให้ดีใจหน่อย มาน้องปู เอาละเอาเป็นว่าเราปิดท้ายสวยๆกับน้องปูสวรรค์แล้วกันเนาะทุกคนไม่รู้ว่าจะฟาดมาเท่าไหร่ จะได้กำไรหรือเปล่าไม่รู้เพราะตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ นั่นแหละ เอาว่ะ282 บาทนะจ๊ะโอ้โหกำไรไม่ถึงร้อยแต่ก็ยังดีที่ไม่ขาดทุนเนาะพี่ๆแม่วันนี้ก็หมดเวลาของน้องเอวาเราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า